โครงการ TMF Level Up New Media New Era เนี่ยเป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราตั้งใจนะครับ ที่อยากจะเชื่อมโยงวิธีคิด ประสบการณ์ของคนทำสื่อในระดับที่เป็นเขาเรียกมืออาชีพ คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานาน อาจจะเป็นคนรุ่นผมหรือก่อนผม ย้อนกลับไป 20-30 ปีที่แล้วนะครับ เขามีวิธีคิดยังไง เขามีประสบการณ์ชีวิตยังไง ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากกว่าตำราหรือความรู้ที่เรามีอยู่ในห้องเรียนอยู่ในสถาบัน ซึ่งจริงๆอันนั้นน่ะเป็นกรอบหรือเป็นพื้นฐานให้น้องๆทุกคนอยู่แล้ว แต่การได้มารับรู้ถึงประสบการณ์ชีวิตนะครับ ไม่ใช่ประสบการณ์การทำสื่ออย่างเดียว ทุกคนมีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายมาก และยิ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่อยู่ในแวดวงสื่อ ผมว่าการแชร์กันเพื่อให้น้องรุ่นใหม่ที่เขาเกิดมาในยุคปัจจุบันในยุคเทคโนโลยี ที่มีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ย สามารถรู้วิธีคิดนำประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกัน เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาคอนเทนต์แล้วไปเลือกเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยมา support วิธีคิดเขา เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงเพื่อให้ทุกอย่างเขาเรียกว่า ขยับตัวขึ้น เราถึงเรียกว่า TMF Level Up คือให้เขาขยับมิติของการคิด ให้เด็กรุ่นใหม่มีมิติของการคิดที่ดีขึ้น มีความรับผิดชอบต่อตัวเองกับสังคมมากขึ้น ทำแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องที่มันสร้างแรงบันดาลใจเชิงบวก สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดมาจากการ คนหลายๆ generation ถ่ายทอดแล้วก็บอกต่อกัน เพื่อให้เขามีวิธีคิดที่ดีขึ้น และแน่นอนครับ ถ้าเขาทำสื่อที่มีไอเดียดี มีกิมมิคที่ดี มีวิธีการนำเสนอที่ดี สื่อเหล่านั้นก็จะเป็นสื่อที่สร้างสรรค์และมันปลอดภัยสำหรับทุกคน มันก็จะเป็นสื่อน้ำดีที่จะไปไล่สื่อที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะต่อการพัฒนา หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของสังคมได้ มันช่วยกันทำสื่อไปเยอะๆแบบนี้ นี่จึงเกิดโครงการแบบนี้ขึ้นครับ เขาเรียกว่ามันมีอยู่คำคำหนึ่งที่กองทุนเราพยายามจะสื่อสารออกไปนะครับ อย่างเรามีการให้ทุนสนับสนุนเราก็เรียกว่า Grant for Change นะครับ เช่นเดียวกันครับ เรามีเขาเรียกคำที่ เจ้าหน้าที่กองทุนหรือนโยบายของท่านผู้จัดการเนี่ย ดร.ธนากรศรีสุขใสท่านวางไว้เนี่ย มันคือสื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมอยู่แล้ว ทุกๆสื่อที่ กระทบต่อความรู้สึกของคนในสังคม แต่ขอให้เป็นสื่อที่มีความ การกระทบในเชิงบวกนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับถ้าเรารู้สึกดีเรามี inspiration บางอย่างที่ดีต่อสื่อหรือคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เราบริโภค แล้วเราเกิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ไปลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคนอื่น เพื่อสังคม พลังของสื่อมันจะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคนได้ แล้วคนเนี่ยแหละที่เราบริโภคสื่อก็จะไปเปลี่ยนแปลง เขาเรียกกระบวนการหรือวิธีคิดหลายๆอย่างกับสังคมได้ไปโดยปริยายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสื่อกับการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะเรากำลัง อยู่ในยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของคอนเทนต์ของแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองในการรับสถานการณ์ของสื่อที่มันเปลี่ยนไปกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปในเชิงบวกเพื่อทำสื่อที่ดีๆมากขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น ก็จะช่วยให้สังคม ในภาพใหญ่นะครับ ในระดับชุมชนสังคมระดับประเทศ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อนั้นเราจะถูกยกระดับขึ้นมาเป็นประเทศที่ มีการพัฒนาแล้วนะครับเขาถึงมีคำบอกว่า ดูหนังดูละครแล้วเราดูคุณภาพของงานสื่อในประเทศนั้นๆเราจะรู้เลยว่าประเทศนั้นมีคนที่มีคุณภาพระดับขนาดไหนครับหวังว่า โครงการนี้จะช่วยสร้างมิติของคนรุ่นใหม่ให้มี เขาเรียกว่าจิตสำนึกที่ดีในการสร้างสรรค์สื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์มากขึ้นครับ มิติของสื่อในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเราเข้าถึงกันได้ง่าย และทุกคน ก็เข้าถึงได้นะครับ เขาเรียกว่า ข้อมูลหรือข่าวสารต่างๆในรูปแบบทุกรูปแบบมันจะมีเยอะมากล้นใช้คำว่าล้นบางอย่างก็เป็นขยะบางอย่างก็ ไม่ได้เหมาะกับเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่น้องๆหรือคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่ คนในยุคเราในปัจจุบันเองทุกๆคนในทุกเพศทุกวัยเนี่ยเวลา จะเสพสื่อหรือว่าจะเขาเรียกว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่เข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีคิดหรือสติกันนิดนึงนะครับว่าสื่อประเภทไหนคอนเทนต์แบบไหนเนื้อหาแบบไหนที่เหมาะเข้ากับเราได้บางครั้งเราอาจจะ ไม่ต้องตามกระแส ไม่ต้องตามเรื่องของอารมณ์หรือความที่ปัจจุบันเราเรียกว่าดราม่ากันอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับเลือกบางอย่างที่มันเหมาะสมกับเราก็พอแล้ว พยายามตรวจสอบสิ่งที่เราสนใจในเรื่องนั้นๆว่า เขาเรียกมันเป็นแก่นสารของชีวิตหรือสิ่งที่จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากการเข้าไปเสพสื่อหรือดูคอนเทนต์เหล่านั้นไหม
ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ผลิตสื่อหรือ Content Creator ที่เป็นมืออาชีพจริงๆ พี่คิดว่าเราควรจะต้องศึกษากับมันให้ดีก่อนนะครับว่านอกจากวิธีการผลิตแล้วนะครับไอ้ตัว message ที่เราต้องการจะพูดถึงเนี่ย มันโอเคไหม เราต้องการจะพูดว่าอะไรกันแน่ แล้วถ้าเราตั้งใจว่าเราจะทำเป็นอาชีพจริงๆ ถ้าถึงเราจะไม่ได้เรียนคณะนิเทศศาสตร์หรือคณะภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่มันมีช่องทางอื่นในการเรียนเยอะแยะอย่างที่เราอย่างโปรเจกต์นี้ที่น้องๆก็ได้เรียนอะไรตั้งหลายอย่างนะครับ ก็พี่คิดว่าถ้าตั้งใจกับมันจริงๆ ศึกษาให้ดี ศึกษาแม้กระทั่งวิธีการคิดคอนเซปต์ตอนนี้สื่อมันทุกคนเสพสื่อกันตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่เราตื่นนอนมาถูกไหมครับคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราละว่าเราจะเลือกเสพสื่อที่มันสร้างสรรค์ดูแล้วมันจะลงใจดูแล้วเรามีความสุข หรือเราจะเลือกเสพสื่อซึ่งมีแต่ความเครียดนะครับความแตกแยกในสังคมที่ถูก fake news อะไรต่างๆนานาซึ่งพี่คิดว่าไอ้พวกนั้นมันเป็น สิ่งที่เสียเวลามากๆในชีวิตนะครับคราวนี้ โดยเฉพาะน้องๆถ้าน้องๆอยากจะเป็นผู้ผลิตสื่อที่มีคุณภาพแล้วเนี่ย ก็ ควรจะงดเสพไอ้พวกนั้น ให้เยอะๆ เสพสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเราเองนะครับแล้วก็พี่คิดว่าถ้าเราไปเสพ ไอ้สื่อพวกนั้นเยอะๆมันมีแต่ พี่เปรียบเหมือนมันเป็นคล้ายๆมะเร็งอ่ะ ที่เรามันกินแล้วแต่ใจเราแล้วนะครับแล้วถ้าใจเรามันแย่อีกหน่อยร่างกายเรามันก็แย่ตามนะครับเวลาที่เราตอนนี้ถึงได้มีข่าวคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือ คนที่ถูกบูลลี่กันต่างๆนานาแม้กระทั่งคนที่ฆ่าตัวตายสถิติการฆ่าตัวตายก็สูงขึ้นนะครับ หยุดเสพ แล้วผลิตสมมติเราจะเป็นคนผลิต สื่อที่มันสร้างสรรค์ให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับ